ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราเอารถมาทำเปลี่ยนโซ่สเตอร์นะเพราะว่าโซ่ตายเดี๋ยวเรามาคุยกับน้องกันว่าการที่โซ่ตายนั้นเกิดจากอะไรแล้วทำไมถึงโซ่ตายแล้วการดูแลรักษาโซ่ต้องทำยังไงบ้างนะครับอ่ะน้องอะไรครับ
อ๋อผมรักนะครับผม
น้องรักนะ
ครับผมอยู่บิ๊กวิงธนบุรีครับผม
อ่ะแนะนำพี่หน่อย
ก็ จากที่เอ่อดูดูครับผมโซ่ตัวเนี้ยมันน่าจะยืด
อ่า
อ่าอาจจะแบบเกิดจากการไอ้ตัวเนี้ยถ้าโซ่ยืดเกิดจากการใช้งานนะผม ก็คือว่า
อืม
มีการขับกระชาก หรือว่ามีการ change เกียร์ที่แบบว่าขับเร็วๆแล้ว change เกียร์ปุ๊บมันมีการกระชากของโซ่มันก็
โซ่ยืดกับโซ่ตายต่างกันไงอ่ะ
ใช่โซ่ตายก็คือเกิดจากสนิม
อื
ที่มันเข้าไปในข้อทำให้มันขัด
ม เออเออ
อ่าใช่ก็คืออันเนี้ยโซ่โซ่ตายส่วนมากมันจะเกิดจากอ่า การขาดการดูแลรักษา แล้วก็
อืม
โดนน้ำโดนฝนอะไรเงี้ยแล้วไม่มีการอ่าล้างหรือหล่อลื่นอะไรเงี้ยทำให้โซ่ข้อมันตายได้
อืมของ ของพี่มันโซ่ยืดก็คือขึ้นอยู่กับการใช้งาน
ใช่ ใช่ครับผมใช
อันไห่นอันตรายกว่ากันนะ
อ่าถ้าอันตรายผมมองเป็นว่า ข้อตายมันอันตรายมากกว่า
อ๋อ
เพราะว่าข้อตายเนี่ยมันขัดบางทีมันขี่ไปแล้วมัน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 ขึ้นสนิมนะก็เหมือนเหล็กที่มันโดนสนิมอ่ะ
อืมอืม จ้ะ
เออมันอาจจะทำให้ขาดหรืออะไรได้
อืม
ใช่โซ่ขาดโซ่อะไรฟาดโดนอ่าชิ้นส่วนอื่นเสียหายอะไรได้แต่ว่าพูดถึงโซ่ยืดมันก็ถ้าเกิดว่ามันไม่ยืดมากเกินไปอันเนี้ยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ายืดมากไปก็อันตรายเหมือนกัน
ของพี่ใกล้มากยัง
อ่าของพี่นี่ไม่เยอะเท่าไหร่ใช่เพราะว่ามันอ่าระยะโซ่เนี่ยมันมันหย่อนไม่เยอะถ้าเกิดมันหย่อนเยอะนะ
ไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ไหม อืม
<laughs> อันตรายละ
รู้เปล่าว่าเราลืมอะไรกับรถพี่น่ะ
อ่าเรื่องอะไรครับผม
ลืมใส่กันดีด
เอา เอา
<laughs> ลืมใส่กันดีดที่รถพี่น่ะ
โอเคเดี๋ยวผมไปตามเดี๋ยวผมไปตามช่างให้
เดี๋ยวค่อยเอาไปใส่ เออแล้ว แล้ววิธีดูแลยังไงเพื่อเอาข้อแรกก่อนคนจะเจอบ่อยโซ่ตายดูแลยังไงบ้าง
อ่า อ่าปกติอะถ้ารถไม่ได้ได้ขี่อะครับให้สังเกตถ้าเกิดว่าเราจอดนานๆอ่ะ ให้อ่ามีการหมุนโซ่หรือว่าหล่อลื่นโซ่บ่อยๆอะไรเงี้ยให้ข้อมันมีการขยับใช่ใช้น้ำยาเคลือบ
อ่าใช้น้ำยาบ้างอะไรบ้าง
น้ำยาขัดโซ่ล้างโซ่อะไรพวกเนี้ย
อือฮึ
มันจะเป็นการดูแลโซ่
แล้วอย่างเคสพี่ล่ะครับ
อ่าถ้าเนี้ยเกิดจากการใช้งานก็ ถ้าเกิดว่าลูกค้าขับ แค่ขับกระชากอ่ะมันยืดอยู่แล้วแต่ว่าไอ้พวกเนี้ยมันบอกไม่ได้ครับว่าเรา
ใช่
ขับบางทีเราไปเจอถนนรถตัดหน้ามันก็ต้องไปเชนใช่ก็ต้องใช้ก็มีการเชนเกียร์เชนอะไรปุ๊บมันก็
มันก็ต้องใช้ ถูกต้อง
เป็นอ่าเนี่ยมันเป็นปกติแล้วว่าเกิดจากการใช้งานใช่
แสดงว่าโซ่ยู่ยืดเนี่ยจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าไปถึงไหนแล้วแต่ถ้าโซ่ตายควรเปลี่ยนเลย
ใช่ก็คือถ้า ถ้าโซ่ตายอ่ะถ้ามันหล่อลื่นมันหายมันก็โอเคถ้ามันไม่หายข้อมันตายอยู่เนี้ยใช่แต่ว่า
อืมอืม อ่าโอเค
โซ่ยืด อันเนี้ยเราก็ต้องมองทีหนึ่งว่ามันยืดแล้ว อ่าระยะระยะตึงอ่ะมันได้ไหมถ้าเกิดมันหย่อนมากเกินไปก็ก็เปลี่ยนเหมือนกัน
อ่ามีอะไรแนะนำกับ
ใช่
ผู้ชมไหมว่าต้องทำยังไงบ้างการดูแลต่างๆอะไรอย่างนี้
อ่า ใช่ ผมแนะนำอย่างเดียวคือว่าเวลาเราจอดตากฝน <laughs> หรือว่ารถไม่ค่อยได้ใช้เอาง่ายๆพยายามดูโซ่หน่อยเพราะว่าบางทีมันขึ้นเริ่มขึ้นสนิมเนี้ยให้ให้ทำการหล่อลื่นแล้วก็ขัดทำความสะอาดมันหน่อย
อืม เออ
ถึงว่าบางทีเราจอดเราไม่รู้ไงเราก็แบบบางทีจอดตากฝนบ้างโดนน้ำโดนอะไรขี่ไปโดนน้ำโดนอะไรมาใช่ก็ต้องมีล้างล้างหน่อย
เออเออ อย่างพี่อาทิตย์ละครั้งนี่ว่าถือมากเกินไปป่ะหรือว่าโอเคแล้ว
คือล้าง อ่าโอเคโอเคได้ <laughs> ใช่
โอเคแล้วนะ โอเควันนี้ขอบคุณน้องรักด้วยทุกคนคงจะได้เก็บความรู้กับโซ่แล้ว
ครับครับผม ใช่
โอเคไปแล้วสวัสดีครับ
ครับ อ่าสวัสดีครับ
อ๋อ